สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และแล้วและแล้ว
และแล้ว
และแล้ว
เออถึงเวลาคู่เราสักที
ครับ
เวลา
มีอะไรอยากจะบอกไหมบอกไปทั้งหมดเลย
พอสมควร
อยากจะบอกอะไรเหรอฮะ
เออ
เขมจิราจะออนแล้วครับผม
เก้าสิงหานี้นะครับดูพร้อมกัน
ครับ
อี พี หนึ่ง
ใช
แล้วก็อีกที่อยากจะบอกมากกว่านั้นคือ
่ คือ
มันมีอะไรให้ทุกคนได้ดูเยอะเลยที่สำคัญเลยคืออัดอั้นตันใจอยากพูดมากว่าพ่อครูเขาเนี่ย
ยังไงลูก
เขา เขาเป็นพี่พระเอกที่มีพฤติกรรมที่ชวนงุนงงแค่ไหนอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
คืออยากให้ทุกคนได้สัมผัสเหรอ
เพราะว่ามีคนตกหลุมรักพ่อครูมากมายทั่วราชอาณาจักรไทยตอนนี้
อ่า
แต่ใครมันจะมารู้ดีกว่าน้องเขม
เออ
ว่าแท้จริงรายละเอียด detail ของเขาเป็นคนยังไง
อันนี้น้องอันนี้น้อง
เขาเป็นพระเอกธงอะไรยังไม่รู้ต้องหาคำตอบดู
ครับ
ครับ คุณจะไม่แก้ตัวหน่อยหรออันนี้ผมผมโยนโยนโจทย์นะเผื่อคนดูเขาแบบสงสัย
อันนี้คือน้องเข็มหรือว่าใคร
อันนี้น้ำปิงน้ำปิงช่วยน้องเข็มอยู่ช่วยพูดแทนอยู่
อ๋อ นั่นแหละฮะจริง ๆ ก็ทุกคนจะได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วพ่อครูเป็นคนยังไง ก็ยอมรับแต่โดยดีครับผม
พ่อครูกับตัวเราไกลกันไหมพี่เก่ง
ครับถถามว่าไกลกันไหมเหรอฮะจริง ๆ มันมีมุมมุมที่เหมือนแล้วก็แตกต่างอยู่นะอย่างอย่างที่เก่งบอกว่า มุมที่เหมือนก็คือความนิ่งความสุขุมอะไรแบบเนี้ย ใช่ทำไมเหมือนเหมือนพี่ไม่เชื่อเลย
ไม่ ไม่เพราะว่าตอนตั้งแต่ตอนเปิดตัวว่าเป็นพี่เก่งจะมารับบทอ่ะเหมือนแบบ
ครับ ครับ
feedback ก็ดีมากนะเพราะเหมือนทุกคนบอกว่าตรง character ตรงกับในนิยายอืมได้ได้
ครับ ครับ
หัวหัว
มองฉันอย่างนั้นทำไม
มา
คืออย่างอย่างอย่างที่บอกแหละฮะว่าพอพอเป็นมุมที่เก่งทำงานอ่ะมันก็จะมี
อืม
มุมที่แบบนิ่งขึ้นสุขุมขึ้นโฟกัสเยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็จะเหมือนกับเหมือนกับพ่อครูในในมุมมองที่แบบออกไปเจอผู้คนออกไปเจอชาวบ้าน เป็นที่พึ่งของทุกคนเป็นผู้นำของทุกคนอะไรแบบเนี้ยใน part นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้ดี ส่วนส่วน part ที่ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของ comfort อะไรแบบเนี้ย ก็ก็ เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราพยายาม work กับกับตรงนี้อยู่เพราะเก่งเป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกไปไม่ค่อยเก่งอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยากที่เราต้องไปแบบ project ขึ้นมาว่าตัวละครนี้มันมีความรู้สึกยังไง
จริงไหมคะเขาแสดงความรู้สึกไม่เก่งจริงไหมเป็น
ใช่
confirm ไหมคะลูก
จริงครับ <laughs> เขาเหมือนพ่อครูมากเขาเป็นคนแบบปากแข็งอะไรเงี้ย
อ่า
เขาชอบแบบ พูดอย่างนึงแล้วแบบทำอีกอย่างนึงแต่ไปโวไปกับคนอื่นแล้วแบบไม่บอกเราตรงๆอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็มีได้ยินมาบ้าง
ปากแข็ง
อ่า
ปากแข็งแต่ใจดีหรือเปล่า
อ่า อ้าวเราไม่สู้ได้ไงล่ะเอ้ย
คุณก็พูดกับผมเลยก็ได้มันมีอะไร
เออ
ก็พูดบ่อยอยู่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะไปที่ตัวละครน้ำปิง
ครับ
เขมจิรา
เออไกล
เข็มจิรา
ไกลจากน้ำปิงเยอะไหมลูก
อืม
จริงๆก็มีใกล้มีไกลบ้างเล็กน้อยนะ แต่จริงๆพูดพูดไปหลายครั้งแล้วแหละเขมจิราก็
อืม
คิดว่าสรุปสั้นๆง่ายเพื่อให้คนไทยเข้าใจง่าย
ครับ
ละกัน
อืม
ก็จะจริง
ตั้งแต่อายุยี่สิบเต็มกาย
เออหาผู้ชาย
หาหมอผีถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีหน้าตกฝันฝันว่าพบหมอผีหน้าดี
อ่า
พาไปเที่ยวอุบล
อ่า
พาไปนั่งจูจี
โอ้โห
หรือพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนให้เธอหน่อยสิ แค่นี้แล้วกันครับคนไทยอย่าอย่าไม่ไม่เกินโควต้าไม่ไม่เยอะ ฟังเพลงเมื่อกี้รู้เรื่องแล้วแล้วอยากดูต่อแน่นอน
ติดไหม
เพราะว่า
ประมาณนั้น
ติดไหมลิขสิทธิ์เมื่อกี้ไม่ติดนะ
เอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยน
ไม่ติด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  ไม่ไม่ติดถ้าติดเดี๋ยวพี่เก่งจ่าย
เออ
ก็เป็นการช่วยกันเราคนไทยด้วยกันนะครับ
คนไทยด้วยกันถือว่าช่วยกันนะครับ
เมื่อกี้เป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพลงไทย
ใช
อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเหมือนก็คือเรื่องการเห็น
่
ได้ข่าวว่าเห็นด้วย
อุ้ย
เห็น
คือเขมจิราเห็นและน้ำปิงก็เห็น
คือน้ำปิงยังไม่ expert เท่าเขมจิราเขมจิราเนี่ยเขาเห็นเป็นเป็นคนเป็นแบบเป็นเป็นเป็นก้อนมวลสาร
ครับ อืมอืม
อ่า
เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าน้ำปิงเนี่ย
อืม
จะชอบ sense ในเรื่องของกลิ่นเรื่องของเสียงมากกว่าหรือว่ามวล
ครับ
energy มากกว่าครับ
อืม
แต่ยังไม่ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนซึ่งไม่ซึ่งก็ดีแล้ว แต่ที่รู้สึกว่าเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เขมจิราต้องรอดเนี่ยเขารอดจริง
อืม
ซึ่งน้ำปิงตอนนี้น้ำปิงรอดจริง
อืม
เพราะทั้งกองเนี่ย
แต่ แต่คนอื่นไม่รอด
จริงเหรอ
คนอื่นเจอเรื่องอะไร
คนอื่นเจอ
หนึ่งสองสามสี่ตอนนี้น้องเข็มยังอยู่ที่เดิมยังไม่มีเรื่องอะไร
อ๋อเรารอดคนเดียวเลย
แล้วมัน
นั่นแหละฮะอย่างอย่างที่บอกว่าคือทุกคนประสบภัยกันหมดเหลือแต่น้องเขมนี่แหละที่ไม่เจออะไรเลยตอนนี้
น้องเข็มมีของ
ใช่งงเหมือนกัน
งงเหมือนกันว่าทำไม
คือ
พ่อครูไม่รอดฮะ
เพราะกูโดนตั้งแต่วันแรกอะ
เพราะคุณแล้วประสบการณ์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ประสบการณ์ที่ประสบ
เอ่อประสบการณ์เก่งใช่ไหมเอาเอาที่ที่ รู้สึกเลยก็คือคือเก่งอ่ะมันมันมีซีนที่แบบเก่งต้องนั่งนั่งท่าเทพนม แล้วแบบเก่งไม่เคยแบบ ไม่เคยคือที่เห็นว่าปวดเข่าปวดเข่าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์บ้างเรื่องจริงบ้างอะไรแบบเนี่ยอาจจะแบบ acting เจ็บบ้างแต่พอไปถ่ายเนี่ยเก่งเรียกว่าน่าจะเจ็บเจ็บหนักที่สุดในรอบหลายปีเลยเพราะว่าเข่าบวมแล้วแบบเดินเดินไม่ได้ฮะช่วงนั้นแล้วก็ต้องเลื่อนการถ่ายทำไปอยู่วันสองวันเหมือนกันแล้วก็ไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่ามันเกิดอาการแบบฉีกขาดของตรงหัวเข่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็มีคนประสบภัย
อืม
เหมือนกันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกองก็ นั่นแหละฮะเป็นผู้ประสบภัย
เดี๋ยวนะ เออเออ
ใช่ใช่ฮะ
ตัวเปิด ไม่แล้วคือเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะตอนนั้นเรารู้ไหม
คุณหมอบอกว่ามันอักเสบเฉยๆเลย
แต่แต่อยู่ๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งถ้าเทพนมคือเก่งเก่งก็ไหว้พระไหว้อะไรแบบนี้ปกติก็นั่งบ่อยอะไรแบบนี้แต่ครั้งนี้มันแปลกแล้วหลังจากนั้นก็
เหมือนจะไม่ให้นั่ง
อ่าไม่รู้เหมือนกันฮะอาจจะให้ยืน
อืม ก็คือแปลว่าเรื่อง
เนี่ยอย่าไปเล่นเขาอีก
เล่นเองนะ
แล้วถ้าเขาเห็นคลิปนี้บนโลกออนไลน์เขาดูส่องอยู่ตามมุมต่างๆเนี่ย
เออ
เออ ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็พยายามพยายามอยู่ใกล้น้ำปิงไงจะได้ไม่ต้องเจอ
เออเพราะเขารอด
ใช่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 
เขาอยู่ใกล้หนูเขาก็อาจจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคอยดูแลอยู่ตลอด
หรือ หรือเพราะว่าเขารับแทนเราไปแล้ว
มีตัวส่งกับตัวรับ
อ่ะจริงๆหนูว่า คือหนูว่าส่วนหนึ่ง ก็ไม่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าด้วยด้วยเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ตัวพ่อครูมีจังหวะที่ต้องแบบ support เราในด้านจริงๆเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เขาเองก็เหมือนเป็นดวง support เราที่เหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างที่ มันเหมือนพอมันจะมาหาเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นเขาที่เอฟเฟกต์ไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าจริงไหมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแบบ
ครับ
อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่เราก็พยายามดูแลกันเป็นพิเศษตลอดช่วงเวลาที่ออกกองเพราะว่ามันออกไปในสถานที่ใหม่ๆเรื่อยๆสถานที่มันมีมันมีจริงอยู่แล้วอ่ะมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันอาจจะเป็นพื้นที่อะไรใดๆมาก่อนก็
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ดูแลกันอย่างเต็มที่พกของดีทุกวันตอนนี้กระเป๋าเปิดไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยนอกจากพระใดๆหรือว่าของขลังของแบบที่ช่วยเสริมมงคลอะไรเงี้ย
ครับ จริง
อ่ะแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะได้ดูกัน
อ่ะ ดูแปด
ครับ
เออ
สิบเซนอ่ะ
ครับ
บอกแฟนๆหน่อยว่าไป
อ่ะ
รอชมด้วยค่ะ
ได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็น อี พี แรกที่รู้สึกว่าอยากจะลุ้นไปพร้อมกับทุกคนนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่เป็นแฟนนิยายนะครับก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเคยอ่านมาแล้วแบบถ้าดูแล้วแบบภาพในหัวมันจะซ้ำไหมอะไรแบบเนี้ยเก่งอยากบอกว่าคือแต่ละซีนคือแบบเรา create แบบตามในนิยายแล้วก็มีซีนที่แบบเพิ่มเข้ามาอีกบอกเลยว่ามันมันสนุกยิ่งยิ่งขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆนะครับที่ไม่ได้เป็นแฟนนิยายนะครับที่เป็นอ่าพี่ๆที่แบบดูซีรีส์อยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ดูกันครบรสเลยทั้งความกลัวความแบบ ความแบบความรักความแบบความตลกความฮาอะไรแบบเนี้ยครบรสเลยครับ
อืมแต่ได้ดู
ครับ
อี พี แรกเมื่อไหร่นะคะพร้อมกันเมื่อไหร่นะคะ
ดู อี พี แรกนะครับวันที่เก้าสิงหาคมนะครับดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทาง ไอ ชี อี นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผม
อืมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert ลูก insert